นี่ห่างหายไปนานกว่า สิบ ปีนะฮะ แต่แฟนๆ ก็ยังคิดถึงอดีตนางเอกชื่อดังนะครับ อุ้ม สิริยากร พุกกะเวส ที่ปัจจุบันเนี่ยอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ร่วมกับคุณสามี คริสโตเฟอร์ มาร์ควอร์ด ถ้าเกิดเรียกนามสกุลผิดต้องขอโทษด้วย มีลูกกัน สองคน มีน้องเมตตา และก็น้องอนีคา นะครับ ล่าสุดนะฮะบินลัดฟ้ากลับมาเที่ยวไทย พร้อมกับครอบครัวในรอบ เจ็ด ปี เอาอัปเดตชีวิตให้ฟังหน่อยสิครับคุณอุ้มครับ
ไม่ได้กลับเมืองไทยมาเจ็ดปีแล้วค่ะ นี่เพิ่งกลับมาแล้วก็มาได้สองอาทิตย์ค่ะ เพิ่งเจอสื่อเป็นครั้งแรกวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากที่ยังคิดถึงกันค่ะ แล้วก็คือจริงๆอยู่นู่นก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอะค่ะ แล้วก็เป็นเมืองเงียบๆ เวลาที่แบบเหมือนโพสต์ใน Instagram แล้วมีคนแบบเหมือนเข้ามาคุยกันมาไลค์มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็เป็นแบบอ๋อขอบคุณมากที่ยังนึกถึงกัน เมตตาเก้าขวบค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะหกขวบค่ะ
ค่ะเป็นไงคะมีคือสวยอะค่ะมีแววจะแบบเล่นหนังเล่นละคร
ให้ทำงานให้ไม่ใช่ค่ะ ให้เรียนหนังสือไปก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเขาสนใจจริงๆอะค่ะ แต่ก็หัดพูดภาษาไทยก่อนนะคะ <laughs> ลูกตอนนี้พูดไม่ได้ แต่เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าพูดพูดไม่ได้ไม่มีวรรณยุกต์เลย ขอบคุณที่ทุกคนยังยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็คงก็คงได้กลับมามีผลงานอะไรบ้าง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ